สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับเมื่อเช้าดูข่าวเขาบอกกำลังตำรวจกำลังจะรวบรวมหลักฐานเพื่อจับผู้จับกุมผู้ประท้วงที่ประท้วงในงานเอเปก นะครับนะเขาบอกว่าเนี่ยกำลังรวบรวมแล้วใครที่ทำผิดกฎหมายเรื่องการประท้วงชุมนุมไม่ได้ขออนุญาต นะทำผิดกฎจราจรอะไรต่างๆชูป้ายยกป้าย นะครับนะก็ตำรวจก็จะเร่งดำเนินการดำเนินคดีเอาตัวมาลงโทษตามกฎหมายนะครับผมฟังข่าวแล้วก็ชื่นชมครับการทำงานของตำรวจครับแต่อยากจะฝากนะครับ มันมีเรื่องสำคัญกว่านี้ไหม นะเอ่อเรื่องสำคัญกว่าการจับผู้ประท้วงซึ่งเป็นการใช้เสรีภาพทางการเมืองถึงแม้จะนะใช้สิทธิ์เกินส่วนไปบ้างก็ตามแต่เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเอ่อการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างจากรัฐบาลหรือไม่ นะครับนะเป็นเรื่องการใช้เสรีภาพทางความคิดหรือไม่ อยากจะฝากตำรวจนะครับจับผู้ประท้วงก็จับไปแต่อยากจะฝากว่างานเร่งด่วนที่ควรจับนะครับทุนสีเทาจีน มาเฟียจีน เจ้าของบ่อนการพนันเต็มบ้านเต็มเมืองทุกท้องที่ไปหมด นะพวกค้ายาเสพติด นะซ่องโสเภณีสถานบริการเปิดเกินเวลา นะครับ นะสวมบัตรประชาชนฟอกเงิน นายทุนเงินกู้นอกระบบ นะเยอะแยะไปหมดอ่ะ คนค้าของเถื่อนหนีภาษีเต็มบ้านเต็มเมือง ประชาชนเขาก็ชี้เป้าทุกวันทุกวันเจ้าของบ่อนบ่อนเนี่ย นักข่าวชี้เป้า นะไปหาหลักถงหลักฐานปลอมตัวเข้าไปในบ่อน นะจนพบเลยว่ามีการปักหมุดเช่นอย่างที่สมุทรปราการ นะบ่อนด่านสำโรงอย่างเงี้ย นะอาร์ตเอกรัตน์ พี พี ที วี เนี่ยไปปลอมตัวไปหาข้อมูลมาจนปักหมุดเนี่ยเอามาประจานจนจบแล้วยังไม่มีการจับกุมอะไรเลยแล้วสุดท้าย หมุดที่ปักไว้ใน Google ว่าบ่อนด่านสำโรงก็หายไป ยกตัวอย่าง เพราะฉะนั้นไหนๆก็จะจับผู้ประท้วงแล้วช่วยจับไออาชญากรรมสำคัญของประเทศชาติหน่อย จับเร่งรีบหน่อยก่อนจะจับผู้ประท้วง นะปฏิบัติให้มันเป็นธรรมอย่าไปเลือกปฏิบัติฝาก พี่น้องตำรวจว่าช่วยเร่งจับหน่อยฝากพลเอกประยุทธ์ฝากผบ.ตร.เร่งจับ เห็นว่าสิ่งที่ผมพูดนี้เป็นเรื่องจริงช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ